ชาที่เราเคยกินส่วนมากจะแบบไม่ชาญี่ปุ่นตามร้านอาหารก็แบบว่าชาชาไหว้เจ้าที่เรารู้จักอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็มีรสชาติแตกต่างกันมาก ตอนแรกผมไม่สนใจเลยจน วันนั้นแบบเออนี่ชาอะไรมาอัดเม็ดกลมๆสีทอง มันน่ากินดีนะแบบเหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะคุณพ่อก็แบบเอ้างั้นเอาไปชงเลยปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนชาที่เราเคยกินว่ะก็เลยสนใจขึ้นมา ร้านนี้คือร้านชาชากิมบ้อครับเป็นร้านชาเล็กๆแรกเริ่มมันก็เป็นไอเดียกันเฉยๆคือคุณพ่อเขาอยากเปิดร้านชา เขาอยากขายชาอะไรเงี้ยจนกระทั่งผมเรียนจบมา แล้วก็เออว่าจะเริ่มช่วยทำอะไรเงี้ยแต่ว่า คุณพ่อเขาตั้งชื่อร้านไปก่อนแล้วแล้วก็ที่บ้านผมนับถือเทพเจ้าจีนอะไรเงี้ยชื่อซีหวังหมู่คือ กิมบ้อเนี่ยเนี่ยที่ ในไทยรู้จักกันนะครับ ชาในไทยอ่ะมันยังไม่มีลุคที่ เป็นเด็กๆพูดนะครับเด็กๆในที่นี้คือรุ่นผมเป็นต้นไปอะนะ
วัยรุ่นอืมใช่เราไม่อยากให้ลุคของการดื่มชาอย่างเงี้ยมัน high-end เราก็เลยพยายามแบบเปลี่ยนลุคให้มันมีความวัยรุ่นมากขึ้นแล้วก็ แล้วก็ไม่ยากอ่ะไม่ไม่ใช่ของแพงไม่ใช่ของ traditional ที่เราแตะไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็คือว่าวิธีที่ชงชาเราเลือกมานำเสนอ ในร้านเนี่ยเราเรียกว่ากงฟูฉา กงฟูฉามันมีข้อดีคือว่า มันใช้ใบชาเยอะ สัดส่วนน้ำน้อยก็เหมือนเราสกัดหนึ่งกาหนึ่งกาหนึ่งกาออกมาแปลว่าเราควบคุมรสชาติได้คุณชอบกินเข้มคุณชอบกินอ่อน ก็สามารถเลือกได้จากการใช้น้ำร้อนอุณหภูมิเท่าไหร่หรือว่า ระยะเวลาในการชงจำนวนใบชาที่เยอะ มันทำให้เรารู้จักชามากขึ้นได้รสชาติมากขึ้นได้กลิ่นมากขึ้น
อืม
ใช่ครับ เวลาเข้าไปเยาวราชไปคุยไปอะไรเงี้ยคำแนะนำที่ได้ก็จะไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจได้ง่ายๆคนอยากเริ่มต้นชามัน มันมักจะจบที่ตรงเนี้ยคือมันไม่ <laughs> มันเข้าใจยากจริงๆมันไม่ได้เข้าใจยากแต่มันไม่ถูกนำเสนอส่วนมากจะเป็นตำราบ้างเป็นบทความบ้างมันกระจายกันอยู่ก็เลยก็เลยคิดว่าเราก็จะหยิบ pain point ตรงเนี้ยมาเป็นจุดเด่นร้านเราแทนก็คือทำเป็นการ์ตูนช่องวิธีเล่า
อืม
ให้มันเข้าใจง่ายว่าชาตัวนี้เป็นยังไงก็มีคุณยายมาเล่าเรื่องนี่แหละ คุณยาย มันมาจากโจทย์ของคุณพ่อด้วยนะที่ตั้งชื่อร้านไปแล้วเป็นชื่อเทพเจ้าชื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้คอนเซปต์มาว่าแบบคุณยายก็คือ specialist สนิทสนมได้อบอุ่นได้แล้วก็เป็นผู้รู้ได้ เออคือเราไม่ได้เป็น tea specialist แบบจ๋ามาก แต่เราก็ให้ความสะดวกสบายเข้าใจง่ายได้ บางทีก็เขียนโน้ตตอบกับลูกค้าสนุกสนุกนะครับแบบว่า
อืม ลูกค้าบอกคุณยายเขียนอันนี้ให้หน่อยสิคุณยายคะอยากให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้จังเลย
เออ ใช่
<laughs> อะไรเงี้ย
อืมถ้าคนที่อินก็ก็คุยกับเราเป็นคุณยายไปเลย เราก็ role play แบบเป็นคุณยายไปเลย
อื ม
แต่คุณยายในที่นี้คือเป็นน้ำเสียงแบบว่า น้ำเสียงแบบกวนโอยนิดนึงอะนะครับแบบว่าเออ
อืมอืม
มันมันรู้สึกสนิทอะเออมันสนิทไงเออใช่
พอพูดภาษาเดียวกับวัยรุ่นน่ะอืมมันก็ทำให้สนิทมากขึ้น
คือเราก็เชื่อตลอดว่าแบบเออถ้าเราพยายาม represent สิ่งที่เราชอบพยายามนำเสนอสิ่งแนวทางของเราแนวคิดของเราเงี้ยมันน่าจะมีคนสนใจบ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยพยายามสร้างตรงนี้ไปเรื่อยๆแต่มันมันยากไหมก็พอชามันเป็นสิ่งที่ต้องมาหน้าร้านอะเออมันก็เลยยากตรงแบบเราไม่เคยทำ <laughs> เราต้องปรับตัวเออมันมาพร้อมกันเลยอะไรเงี้ยก็เลยเดือนสองเดือนแรกก็เละๆอยู่มันท้อไปหมดเลยเพราะเราไม่เคยทำแต่มันต้องมีเงินทุน
ใช
แล้วมันก็ต้องหาเงินทุนแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องเครียดอยู่เหมือนกันช่วงนั้น
่ คือความยากมันเกิดจากตอนที่ปกติลูกค้าเราแถวๆเนี้ยมันเป็นลูกค้าที่อยู่แถวบ้านอย่างนี้เพราะว่าแถวนี้เป็นโซนหมู่บ้านแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงล็อกดาวน์คนไม่มีอะไรจะทำก็สั่ง Delivery กันเยอะมากช่วงนั้นยอด Delivery ก็จะค่อนข้างแบบว่าสูงมากแต่ว่าพอมันคลายล็อกดาวน์เหมือนว่าเป็นช่วงที่แบบคนเขาออกนอกบ้านไปแล้วอย่างเงี้ยเหมือนว่าเขาคงกลับเข้าเมืองไปเพราะว่าลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นที่อยู่แถวนี้
โอ้วัยเรา
อืมซึ่งพอเขาไม่อยู่เขาก็
ก็ลูกค้าประจำก็หาย
อืมใช
เออ่ นี่คือสิ่งที่ต้องปรับตัวเหมือนกัน
มันก็มีวันหนึ่งเนาะที่เราท้อกันมากๆแล้วแบบมีลูกค้าประจำคนหนึ่งเขามาที่ร้านแล้วเขาก็แบบเอ้ยเขาดีใจมากเลยที่แบบยังเห็นร้านร้านเราอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกเราอย่างเงี้ยแบบว่า
เออไม่อยากทำ ยังดีนะยังไม่เจ๊งอะ
เออใช่เขาบอกว่าแบบเออคือผมหลังๆผมยุ่งก็เลยไม่ค่อยได้มาแต่แบบไม่เคยเจอร้านแบบนี้เลยอ่ะขอร้องแบบอย่าหายไปนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้
เออจริงๆลูกค้าเดิน
มีกำลังใจขึ้นมา
ลูกจริงๆเราสองคนเราชอบการทำคาเฟ่คือเราชอบให้เราชอบพูดคุยเราชอบนำเสนอเออซึ่ง format คาเฟ่มันสนุกไงแบบว่ามันมันมันแบบ interactive เลยอ่ะมัน <laughs> คุยเสร็จปุ๊บเขาตอบมาเราคุยต่อเราไม่เหงาดีก็อยากให้มันกลายเป็นคาเฟ่ที่ดีเอาเป็นว่าถ้ามันขยายได้ก็คงขยายในเชิงแบบขยายเข้าไปในจุดที่คนสนใจมากขึ้น
อืมแล้วก็จริงๆก็รู้สึกว่าอยากให้แบรนด์เราทำให้คนเปิดใจหาชาร้อนได้มากขึ้นเหมือนกันอืม
คิดว่า เออ
ด้วยด้วยด้วยความเราพยายามมากเลยที่จะทำให้มันแบบสนุกอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ว่าอากาศร้อนแล้วต้องดื่มเย็นอ่ะคือแบบอากาศร้อนดื่มร้อนในในชาบางตัวมันก็รู้สึกสดชื่นชื่นใจได้เออซึ่งมันก็เจอมาแล้วแบบประทับใจเหมือนกัน
เออใช่ใช่ อืม อืม
ก็เอ็นดูหน่อยละกัน มาได้หมดมาได้หมดจริงๆแล้วถ้ามาสอนผมได้ก็ดี <laughs> เพราะว่าแบบหลายๆอย่างก็เออถ้าถ้าเรายิ่งเกิดการพูดคุยมันเป็น community ที่ดีอะครับแบบอย่างน้อยการดื่มชามันจะได้ไม่ใช่เรื่องเข้าใจยาก ต่อไปอะนะใช่ครับอืม